หนึ่ง เติมน้ำลงไปในกล่องพลาสติกจนมีความสูงประมาณสามนิ้ว เติมสีผสมอาหารลงไปในน้ำจะได้สีฟ้า โดยเปรียบเสมือนมวลน้ำเย็น
ครั้งเดียวไอ้เหี้ยไม่มีรอบสำรองด้วย
คน เอาอะไรคนอะ
น้ำทะเลกี่โมง ทะเลแดง
นำกระดาษสองแผ่นเขียนคำว่า ตะวันออก และ ตะวันตก โดยนำคำว่าตะวันออกไปติดไว้ที่ทางขวาของกล่อง และคำว่าตะวันตกติดไว้ที่ทางซ้ายของกล่อง โดยกล่องเปรียบเสมือนมหาสมุทรแปซิฟิก
สาม เติมน้ำมันพืชลงในกล่องให้มีความสูงประมาณหนึ่งนิ้ว ซึ่งน้ำมันจะลอยตัวบนน้ำ โดยน้ำมันจะเปรียบเสมือนมวลน้ำอุ่น
หนึ่ง สอง สาม
ข้อสี่ ใช้เครื่องเป่าผมเป่าลมร้อนจากทางด้านทิศตะวันออกของกล่อง สังเกตการเปลี่ยนแปลง จากนั้นปิดเครื่องเป่าผมและสังเกตการเปลี่ยนแปลง
เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ออกเลย แล้วก็ซูม
กูว่าปิดแฟลชไหม
พอ
เราจะมาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ หนึ่ง เมื่อเปิดเครื่องเป่าผม จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับมวลน้ำอุ่นและมวลน้ำเย็นหรือไม่อย่างไร คำตอบคือ เมื่อเปิดเครื่องเป่าผมจะสังเกตได้ว่า น้ำเย็นจากก้นกล่องจะดันตัวขึ้นมาแทนที่น้ำอุ่น สอง เมื่อปิดเครื่องเป่าผม จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับมวลน้ำอุ่นและมวลน้ำเย็นหรือไม่อย่างไร คำตอบก็คือ เมื่อปิดเครื่องเป่าผม มวลน้ำอุ่นจะย้อนกลับมายังฝั่งตะวันออกทันที